ปีใหม่นี้ความรักหวานๆจะตามไปหาทุกๆคู่ และวาเลนไทน์ปีนี้ความรักบ้าๆจะตามติดคุณไปทุกๆที่ทั้งที่บ้าน
ตัวเองจำได้ป่ะที่เขาสัญญาว่าเขาจะเปิดร้านให้ตัวเองอะ โมคะไปก่อนเนาะ
กระจอกว่ะ สัญญามันเลื่อนได้แต่มันเลิกไม่ได้ปะวะ
มันใช่แล้วเหรอแม่
ไม่ใช่ยังไงคำพูดของมึงอาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับชีวิตเขาก็ได้ คิดดิ
คิดอยู่แม่
จะอะไร
บนเตียง
ฟิน ว่าไหนว่างๆฟินอะสอนดีเล่นกีตาร์ได้ปะเอ๊ะ หรือว่าดีไปเรียนนวดดี จะได้มานวดอโรมาให้มี
ดี
ค่ะ
ฟินเหน็บแดกอะ
ในโทรศัพท์
ก็นี่เป็นผู้หญิงดึงไปเศร้า ข้อเด่นของผู้หญิงประเภทนี้นะเว้ย คือเวลารับโทรศัพท์เนี่ยเสียงจะเหมือนกับไม่ค่อยสบาย
แกดิค่ะ ฮัลโหล
ลากไปเศร้าแล้ว
ไม่ค่อยสบายอ่ะ
มึงป่วยเร็วมาก
เมื่อวานตากฝนนิดหน่อยอ่ะ
มึงไม่ได้ออกไปไหนมาสองวันแล้วนะเว้ย
นี่ แค่แค่นี้ก่อนนะคะไม่ค่อยมีสัญญาณเลยค่ะ
ในส้วม
ใครอะ
พี่เองวันวาเลนไทน์ไปกินข้าวกันไหม
อ๋อเหรอ อ๋อโอเคพี่
ตกลงจะกินร้านไหนดี เร็วๆร้านไหน
ตามใจพี่อะค่ะ อย่าให้ฉันเลือกร้านข้าวตอนกำลังขี้เลย
ในออฟฟิศ
ตอนนี้คลื่นวิทยุของเราเรตติ้งตกมากเลยว่ะ เพราะฉะนั้นเราทุกคนเนี่ยจะต้องไปทำกิจกรรมกัน
คือวันนี้มันเป็นวันวาเลนไทน์ครับพี่
ไม่สะดวกมึงก็ต้องไป
พ่อแม่ยังบังคับพี่ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นไอ้เหี้ยตัวไหนก็บังคับพี่ไม่ได้
Holy shit
และนั้นเป็นฉันโอ้โอ้ที่นอนละเมอ รู้ไว้เสมอ
วาเลนไทน์ สวีทตี้
นี่เธอวาเลนไทน์เนี้ยไปสบายเฮกันปะ
คืออะไรอ่ะ
จะให้แปลจริงเหรอ ทะลึ่งนะ
เอายังครับ